อ้าย
นี่ชิลกันไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย
ก็เมื่อวานฝึกหนักเกินไปซะจนไม่ได้นอนนี่นา
โถเอ้ยไม่ไหวเลยนะ
ไม่เห็นจะต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยนี่ อากาศก็ดี เมืองก็ไม่ได้มีเหตุวุ่นวายอ่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวายเราถึงต้องออกมาลาดตระเวนนี่ไง งั้นฝากดู area ฝั่งนี้ด้วยล่ะ
ครับผม อ้าย ฮ่า ฮะ เฮ้ย นี่มัน
<laughs> คุณเป็นอุลตร้าแมนใช่ไหม
เฮ้ยนี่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 
หนูไม่บอกใครก็ได้ ถ้าคุณยอมแข่งกับพ่อหนู
แข่งเหรอ
Ultraman Decker
何ができるか探し続けて、誰かのために走ってるんだろう。握りしめた勇気で光、その強さを感じて、高く掲げて君は叫んだ。切り開け暮らし輝く想い、熱く燃やしてストロング、限界さえすましその手で描くミラクル起こすのさ。
ตอนที่เก้ากล้าหาญเพื่อใครสักคน สมัยก่อนนะผมเป็นนักสู้ที่เลื่องชื่อในจักรวาลพอตัวเลยละ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเพราะสเฟียนะครับ
ปีศาจเหล็กไหลผู้เหมือนกับดาวหาง จากดาวเคราะห์ เอ็ม สิบหก ในกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส แชมป์ศิลปะการต่อสู้แห่งจักรวาล เกร
หืม
ซ
เออ
<laughs>
มิกาพอได้แล้ว
โอ้
พ่อไม่เคยสอนให้เราเอาจุดอ่อนของคนอื่นมาใช้ประโยชน์นะ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ
แต่ขืนอยู่แบบเนี้ยเราจะมาเสียเที่ยวจริงๆนะ
เสียเที่ยวเหรอ
อืม
อ๋อ คือผมได้ยินว่าโลกนี้มีมนุษย์ยักษ์แห่งแสงอยู่ ถ้าได้สู้กับนักรบที่มีชื่อเสียงผมก็จะโด่งดังและขึ้นสังเวียนหาเงินได้ อายุปูนนี้แล้วเนี่ยอยากจะทิ้งทวนฝีมือสักหน่อย ก็เลยมาที่โลกนะครับ แต่โลกดันมีแต่ความสงบสุข พอจะตัดใจกลับดาวของตัวเองเฟียก็บุกมาโจมตีพอดี พวกผมเลยไม่สามารถออกจากโลกได้ ชีวิตผมมีแต่การต่อสู้ พอมาทำงานแบบคนทั่วไปเลยไม่ค่อยจะได้เรื่อง พูดไปแล้วก็น่าอายครับ
ลำบากแย่เลยนะครับ
แต่ตอนนี้โลกมี Ultraman Decker ถ้าล้มเขาได้พ่อก็จะกลับมาโด่งดังอีก
มิกา เรื่องคู่ต่อสู้ของพ่อน่ะพ่อจะเลือกเอง ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณต้องลำบาก มาถึงที่นี่นะ
ไม่ครับไม่หรอก คุณพ่อของเธอน่ะ เท่มากเลยนะ
เฮ้
แต่ฉัน ใช้พลังอุลตร้าแมนแบบนี้ไม่ได้อะ โทษนะ
อย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้พอกัสฟอลคอนกับกัสฮอครวมร่างกันจะเร่งแรงขับของลำแสงให้เพิ่มขึ้นได้ บางทีมันอาจจะใช้ต่อกรกับสเฟียร์ได้ก็ได้นะครับ
กัสกริฟฟอนเตรียมการเสร็จเมื่อไหร่ ก็เริ่มฝึกเลยนะ
เกิดเหตุฉุกเฉินในนัสมิซิตี้ใช้รหัส code four
กัสฮอคยังปรับแต่งไม่เสร็จเรือมงขับกัสฟาลคอนออกไปสกัดเรดคิงเอาไว้ ส่วนอัศมิกับคิริโนะอยู่ภาคพื้นดินช่วยอพยพคน
รับทราบ ทางนี้ครับทุกคนไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวรถ
หนีไปทางนี้ค่ะ
ทางนี้ครับ ทางนี้เลยครับ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปแล้ว
ทางนี้ค่ะหนีไปทางนี้
คิริโนะรีบ
ถอยด่วนเลย
เออ
ฮะ รีบพาทุกคนไปที่ปลอดภัยก่อน
รับทราบ
ทางนี้ครับ
ค่ะค่ะไปเลย
ลุยเลยวินดัม
พ่อช่วยหน่อยเถอะปล่อยไว้แบบนี้เมืองคง
คงรอนานสินะ
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
ย่า เราคือแชมป์ศิลปะการต่อสู้แห่งจักรวาล ปีศาจเหล็กไหล เกรส นับหนึ่งถึงสามสู่ความสิ้นหวัง เริ่มเลย
เกรซพ่อจ๋า
นี่ มาอยู่ตรงนี้มันอันตรายนะ
ไม่ต้องห่วงนะพ่อหนูไม่มีทางแพ้เจ้านั่นหรอก
มาสิ เข้ามา มามา
คนนั้นคืออุลตร้าแมนเหรอ
เอ๊ะฉันได้ยินเขาเรียกตัวเองว่าเกรซนะ
เกรซเหรอ พ่อคะ จุดอ่อนของเรดคิงอยู่ที่หัวค่ะ
คิริโนะคอยล่อให้มันเปิดช่องว่างแล้วริวมงอาศัยจังหวะนั้นระดมยิงไปที่ส่วนหัวของมันเลยนะ
รับทราบ
รับทราบ
อ้าวมาทางนี้สิ
ทีมเวิร์กยอดเยี่ยมจริงๆเยอะ
โอ้
โอ้โหโอ้ย
วู้ฮู้เย้ จัง โอ้ยเก่งมากเลย โอ้ พ่อคะได้ยินแล้วใช่ไหม ทุกคนเรียกเกรซล่ะ เกรซ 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 เกรซ
เท่จังเลยอะ ฮะ
ทีมของคุณก็แกร่งไม่ใช่ย่อยนี่
ของมันแน่อยู่แล้วที่หนึ่งในโลกเลยนะ <laughs>
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ เออ แล้วคุณ
เกรซ แชมป์ศิลปะการต่อสู้แห่งจักรวาล
อ๋ออ๋อจริงด้วยนะครับคุณเกรซ
เฮ้ย อ๋อไม่หรอกครับช่วงนี้ผมไม่มีแข่งร่างกายเลยฝืดไปหมดเลย
เออแข่งเหรอ
นี่พ่อคะหนูว่าพ่อคุณอาต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดแน่เลย
อืม
พวกเราน่ะเหรอ
ก็พวกคุณอาแกร่งที่สุดในโลกใช่ไหมะ
เดี๋ยวเถอะมิกะพอสักทีจะได้ไหม
มิกาอยากให้พ่อได้เปล่งประกายนะ อยากให้พ่อเอาความภาคภูมิในฐานะนักสู้กลับมา
มิกะ
เธอน่ะ อยากจะปกป้องสิ่งสำคัญ ของคุณพ่อเอาไว้สินะ ถ้าทีมเราใช้การได้ ก็ขอให้เราได้ช่วยเถอะครับ
เอ๊ะ
เออ
<laughs> ชัยโย
อืม
หลังจากกัสกริฟฟอนทำการอัปเกรดเสร็จแล้ว ทีมเราก็ต้องพัฒนาการโจมตีประสานด้วย ถ้าหากว่าคุณให้ความร่วมมือในการฝึกของเรา มันก็ไม่มีปัญหาครับ
ดีมากค่ะ ดึงให้แรงกว่านี้ แรงอีก <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ อ้ายเจ็บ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 
เฮ้ย